เพราะฉะนั้นผมมองว่าเขา laggard นะครับ laggard ตัว commodity ตัวเอง อันนี้ผมย้ำนิดนึงนะฮะ พวกสินค้ากลุ่ม commodity เนี่ย ถ้า พี อี ratio ต่ำเกินไปก็ไม่น่าเล่นนะฮะ แสดงว่ามัน peak แล้ว สำหรับตัว ILM นะฮะคำถามคือ เอ๊ะทำไมเฟอร์นิเจอร์ทำไมผมไม่เลือกตัวพิมพ์นิยมอย่าง Home Pro ยอดเร่งโอนคอนโดกับบ้าน ปลายปีนี้ไตรมาสที่
อืม
สี่เพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการ
ครับ
แอล ที วี ที่จะใช้ในปีหน้า มันจะหนุนยอดยอดขายเฟอร์นิเจอร์ตามมา
นะฮะเรามาต่อกันที่ สอง หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย โดยคุณมิ้งคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์นะครับ มีทั้งธีม มีทั้งข่าวบวกเฉพาะตัวด้วยไหมครับคุณมิ้งครับ
ครับ ก็พยายามหยิบตัวที่พื้นฐานแน่นหน่อยแล้วกัน แล้วก็มี story สำหรับการเล่นเก็งกำไรได้นะครับ แล้วก็ย้ำอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้เนี่ยของ valuation ยังไม่แพง ว่าเราสังเกตแล้วนะฮะ
อืม
ตัวไหนที่ขึ้นมาแพงๆเนี่ยถูก take profit พร้อมถูก take profit นะครับ ก็ขอตัวยังไม่แพงนะครับ
ครับ ครับ ตัวแรกเป็นใครครับคุณมิ้งครับ
ครับ ตัวแรกผมเลือกเป็นตัว KSL นะครับ น้ำตาลขอนแก่นนะครับถามว่าทำไมเอาตัว KSL นะครับ อันดับแรกเลยนะฮะ ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย ราคาน้ำตาลในตลาดโลกเนี่ยบวกขึ้นมาน่าจะมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ละ ทะลุยี่สิบเซนต์ต่อปอนด์ขึ้นไปละนะฮะ
อืม
สำหรับตัวน้ำตาลเบอร์ สิบเอ็ด นะครับ อันดับนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะฮะ ขณะที่ราคาหุ้น KSL เนี่ยไม่ตอบสนองเชิงบวกเท่าไหร่นะนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของบริษัทลูกเขาเนี่ยคือ บี บี จี ไอ รายงานผลประกอบการค่อนข้างแย่ในไตรมาสที่สามก็เป็นไปได้นะครับ
อืม
ทำให้ราคาหุ้นไม่ค่อยตอบสนองเชิงบวกกับราคาน้ำตาลนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมมองว่าเขา laggard นะครับ laggard ตัว commodity ตัวเองนะครับ สองนะฮะ ต้นเดือนธันวาคม ประเทศไทยจะเริ่มเปิดหีบอ้อยฤดูกาลใหม่ ซึ่งตอนนี้นะครับยังเป็นแค่ข้อมูลออกมาก็คือปริมาณอ้อยเข้าหีบปีนี้จะมากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทะลุร้อยล้านตันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าด้วยปริมาณอ้อยเข้าหีบที่มากขึ้น วอลุ่มน้ำตาลปีนี้จะมากขึ้น
อืม
ขณะที่ราคาขายราคาส่งออกนะครับ ราคาขายราคาส่งออกไม่แพ้ปีที่แล้วนะ ต้องบอกว่าไม่แพ้ปีที่แล้ว คือแกว่งตัวสักประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์มาตลอดนะฮะ ในช่วงปีที่แล้วที่เขาล็อกราคาไว้ขาย สำหรับปีนี้เนี่ย ก็เราก็จะดูตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาจนถึงล่าสุดเนี่ย มันก็จะแกว่งตัวอยู่แถวๆ สิบแปดถึงยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์นะ เพราะฉะนั้นราคาไม่แพ้ขณะที่วอลุ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะทำให้ผลประกอบการดีขึ้นในส่วนของตัวโรงงานน้ำตาลนะครับ สองนะฮะ เอทานอลจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะฮะ
อืม
ที่ผ่านมาตอนโควิดนะครับต้องบอกว่าปริมาณการใช้เอทานอลก็ลดลงตามสภาพนะครับแก๊สโซฮอล์นั่นแหละนะครับตอนนี้เราเริ่มเปิดประเทศแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น demand แก๊สโซฮอล์ก็จะเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องที่สอง นะเรื่องที่สามนะครับตัว บี บี จี ไอ นะที่เขาไปลงทุนร่วมกับตัวบางจาก
อืม
นะฮะต้องบอกว่าผลประกอบการไตรมาสที่สามเนี่ย เป็นไปในทิศทางเหมือนเพื่อนๆกลุ่มไบโอดีเซล ก็คือขาดทุนสต็อก
อืม ครับ
นะครับขาดทุนสต็อกนะครับ
อาใช่ อืม
นักวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็รีวิวงบไตรมาสที่สามแล้วก็ประชุมนักวิเคราะห์มาก็คาดการณ์ว่าไตรมาสที่สี่ตัว บี บี จี ไอ เนี่ยจะไม่ขาดทุนนะครับอันดับแรกคือไม่ขาดทุนสต็อกนะฮะตอนนี้ราคาไบโอดีเซลเริ่มฟื้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีขาดทุนสต็อกนะครับแล้วก็
อืม <clears throat>
demand หรือ volume ในการใช้
อืม
เป็น บี เจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี volume ที่มากขึ้นนะครับสำหรับตัวไบโอดีเซลนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นตัวที่กดดันละมาดู valuation บ้างนะครับ KSL ยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะฮะอันนี้ตามกราฟหน้าจอของทางคุณยุทธนาทางรายการเนี่ยจะเห็นว่าเขาเลี้ยงตัวอยู่ตรงเส้นสองร้อยวัน ยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นัก
ครับ
นะฮะยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นักนะครับ
อา <clears throat>
พี อี ratio นะฮะใน Bloomberg Consensus อยู่ที่สิบสองเท่าเท่านั้นเองนะฮะ
อืม ครับ
สิบสองเท่านะครับอันนี้ผมย้ำนิดนึงนะฮะพวกสินค้ากลุ่ม commodity เนี่ยถ้า พี อี ratio ต่ำเกินไปก็ไม่น่าเล่นนะฮะแสดงว่ามันพีคแล้ว นะฮะแต่ประมาณสิบกว่าเท่านี้ยังโอเคนะครับถ้าถ้าเมื่อไหร่นี่ พี อี ของกลุ่ม commodity มันเหลือสองเท่านะฮะอย่างอย่างศรีตรังโกล เอส ที เอ สมัยก่อนเนี่ยฮะอันนั้นน่ากังวลก็คือถึงจุดพีคนะครับแต่ว่าถ้าสิบกว่าเท่าผมว่ายังไม่ใช่นะครับยังพอที่จะมองในมุมด้านบวกกับเขาได้อยู่นะครับก็
อือๆ
สองสาม story ที่บอกนะครับน้ำตาล เอทานอล แล้วก็ไบโอดีเซลนะครับรวมถึง พี อี ก็ไม่ได้สูงนะครับ
ครับ แนะนำซื้อ KSL นะครับ น้ำตาลขอนแก่นเป็นหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ
ครับ
จากธีมปัจจัยบวกเฉพาะตัวหลายเรื่องเลย หลักทรัพย์
ครับ
เค จี ไอ แนะนำซื้อ KSL นะครับ เป้าพื้นฐาน KSL เท่าไหร่ครับคุณมิ้ง
ครับเป้าพื้นฐานตรงนี้ผมขออนุญาตใช้ใน Bloomberg Consensus นะครับเป็นราคาเป้าหมายเฉลี่ยนะครับของแต่ละโบรกเกอร์ที่ส่งไปนะครับอยู่ที่ห้าบาทสี่สิบนะครับ ห้าจุดสี่ เป็นเป้าปีหน้านะครับอันนี้คือเป้าพื้นฐานครับ
ครับ เป้าพื้นฐานปีหน้าค่าเฉลี่ยของทาง Bloomberg Consensus นะครับ ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ
ครับ
KSL น้ำตาลขอนแก่นครับ ขยับมาดูหุ้นเด่นตัวที่สองของคุณมิ้งครับ
ครับตัวที่สองนะครับเป็นอยู่ในธีมหุ้นกลุ่มค้าปลีก
อืม
นะครับก็คือหุ้น Index Living Mall หรือ ILM นะครับตัวนี้ขายเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็มี
อืม
Community Mall ก็คือ The Walk นะครับ Little Walk นะครับสำหรับตัว ILM นะคำถามคือเอ๊ะทำไมเฟอร์นิเจอร์ทำไมผมไม่เลือกตัว พิมพ์นิยมอย่าง Home Pro นะครับทำไมมาเลือกตัวเรียกว่าอ่าเป็นเลือกตัวที่ไม่ใช่พิมพ์นิยมเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าพูดงี้เดี๋ยวเขาน้อยใจนะฮะ
อา จะทักพอดี
ทางผู้บริหารน้อยใจนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับยอดผลประกอบการฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับค่อนข้างดีเลยแหละนะครับสำหรับผลประกอบการไตรมาสที่สามนะครับแล้วก็แนวโน้มน่าจะดีต่อเนื่องในไตรมาสที่สี่เพราะว่าเป็นช่วง high season พอดีเสร็จแล้วเนี่ยผมอยากย้ำ story ของกลุ่มเฟอร์นิเจอร์นิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของยอดเร่งโอนคอนโดกับบ้าน ปลายปีนี้ไตรมาสที่สี่เพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการ
อืม ครับ
แอล ที วี ที่จะใช้ในปีหน้ามันจะหนุนยอดยอดขายเฟอร์นิเจอร์ตามมานะฮะโอนคอนโดเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องมียอดซื้อเฟอร์นิเจอร์ตามมานะครับอันนี้คือมุมหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับอีกมุมหนึ่งนะฮะว่าทำไมตัว
อืม
Index Living Mall น่าสนใจนะครับพื้นที่เช่านะฮะสำหรับ Community Mall ของเขานะครับตอนนี้กลับมาเป็นปกติหมดแล้วนะครับแทบจะไม่มีการลดราคาแล้วนะครับก็คือพ้นช่วงโควิดแล้วกลับมาปล่อยพื้นที่เช่าในราคาเดิมผลประกอบการพื้นที่เช่าค่อนข้างกลับมาดูดีนะครับแล้วก็ตามธีมในเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของขายเฟอร์นิเจอร์ก็ดีนะครับพื้นที่เช่าก็ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดแล้วนะครับสำหรับตัว Index Living Mall แล้วคำถามคือทำไมถึงเลือกตัวนี้นะครับผมมองความถูกของเขานะครับ valuation เป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับตัวนี้เลยเพราะว่า
อืม
เนื่องจากว่าเขาไม่ใช่หุ้นพิมพ์นิยมนะฮะก็เลยอาจจะนักลงทุนไม่ได้เข้ามาซื้อโหลดหุ้นตัวนี้มากนักนะครับทำให้หุ้นเขายังค่อนข้างถูกอยู่นะครับถูกยังไงนะครับ
ครับ อืม
forward พี อี ปีนี้ สิบสี่ เท่า ปีหน้า สิบสาม เท่า อันนี้ข้อมูลใน Bloomberg Consensus นะครับ
อืม
forward พี อี ปีหน้า สิบสาม เท่าเท่านั้นเองนะสิบสาม เท่าเท่านั้นเองนะครับเสร็จแล้วถ้าใครเข้าไปแกะงบไส้ในของเขานะในงบการเงินล่าสุดนะครับจะเห็นสิ่งที่น่าสนใจในมุมของนักลงทุนถ้าเป็น วี ไอ นะฮะพร้อมถือยาวได้กับเขาเนี่ยจะสิ่งที่น่าสนใจของเขาก็คือ ดี อี ratio ต่ำหนึ่งเท่าสำหรับ interest bearing debt นะครับก็คือหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยเนี่ยต่ำหนึ่งเท่านะครับแล้วก็ depreciation หรือค่าเสื่อมราคาต้องบอกว่าบางคนอาจจะมองเป็นจุดอ่อนนะแต่ผมมองว่าอยากให้มองเป็นจุดแข็งของเขาในการลงทุนก็คือค่าเสื่อมราคาต่อปีสูงกว่ากำไรสุทธิอีก
อืม อืม
ฟังแล้วงงไหมฮะค่าเสื่อมราคาปีละแปดร้อยล้านนะครับแต่กำไรสุทธิปีละหกร้อยล้าน
ครับ มันดีมันไม่ดีเนี่ยครับคุณมิ้ง
นะเท่ากับว่ากระแสเงิน
<chuckles>
เท่ากับว่าเขามีโรงงานเนี่ยที่ยังไม่ได้ utilization อยู่เยอะแต่แม้ว่า
อืม
utilization rate ยังไม่สูงเนี่ยนะฮะแต่กำไรยังสูงขนาดนี้ได้นะครับเข้าง่ายๆพูดง่ายๆคือกระแสเงินสดในมือเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเป็นตัวที่กระแสเงินสดในมือเยอะนะครับเพราะว่าโดนตัดค่าเสื่อมก็คือรายการที่มันไม่ได้เป็นเงินสดเนี่ยโดนตัดออกไปเยอะต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นกระแสเงินสดตัวนี้ค่อนข้างแน่นนะครับอยู่ในมือค่อนข้างแน่นนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็สำหรับตัว Index Living Mall เองเนี่ยจะเห็นกราฟของเขาเนี่ยกำลังสู้อยู่ตรงเส้นสองร้อยวันพอดีเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ตื้อ ๆ
ครับถ้าเกิดว่าผมเชื่อว่านะนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังจะ analyst meeting ลักษณะนี้แล้วก็น่าจะมี opportunity day ต่อตามมาเนี่ย sentiment ต่างๆน่าจะเป็นในโทนบวกน่าจะสู้ตรงบริเวณสองร้อยวันได้นะครับแล้วก็สังเกตเนี่ย
อืม
pattern กราฟของเขาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งกว่า Set Index นะครับผมก็มองว่าน่าจะสู้และผ่านได้นะครับ
ครับ
สำหรับตัว ILM นะครับนอกเหนือจาก story ต่างๆพวกนี้นะครับผมก็เชื่อว่าในส่วนของตัว พี อี เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วสิบสามเท่าเนี่ยคำถามคือแล้วพวก
ครับ
Home Pro พี อี กันเท่าไหร่นะฮะก็ต้องบอกว่ายี่สิบห้าเท่าถึงสามสิบเท่ากันนะครับ
อืม อืม นะฮะ ก็ดูถูกกว่านะครับ ถ้าดูตัว forward พี
ครับ
อี นะครับ
ครับ
หุ้นเด่นตัวที่สอง คุณมิ้งเลือก ILM Index Living Mall นะครับ
ครับ
แนะนำซื้อ ILM เป้าพื้นฐานปีหน้าเท่าไหร่ครับ คุณมิ้งครับ
ครับผมขอใช้เป้าหมายในค่าเฉลี่ย Bloomberg Consensus เช่นกันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ ยี่สิบสองจุดเก้า
อืม นะ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบสตางค์ปีหน้านะครับ นี่คือสองหุ้นเด่นจากทางคุณมิ้ง คุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์นะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยคุณมิ้ง ทั้ง เค SL น้ำตาลขอนแก่น
ครับ
ทั้ง ILM Index Living Mall เนี่ย เล่นรอบสั้นๆ หรือว่าสามารถถือกลางยาวได้เลยครับ สองตัวนี้คุณมิ้ง
ครับสำหรับตัวแรกเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็น commodity base นะครับผมอยากให้เล่นสั้นช่วงการเปิดหีบอ้อยเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าช่วงของการเปิดหีบอ้อยผมเชื่อว่าจะมี
อืม
analyst meeting แล้วก็คงจะมีคอมเมนต์สำหรับประมาณการปีหน้าตามมาซึ่งมันน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ผมมองก็คือน่าจะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้น KSL เล่นสั้นในช่วงของปลายปีนี้ต่อเนื่องต้นปีหน้า
อืม
นะครับช่วงของการเปิดหีบอ้อยนะครับสำหรับตัว Index Living Mall นะครับตัวนี้อาจจะเล่นระยะกลางได้นะครับอย่างที่บอกไปเขาอยู่ในธีมหุ้นเปิดเมืองแล้วก็ พี อี ไม่ได้สูงนะครับอาจ
ครับ นะ เล่นสั้น
จะเล่น
เค
อาจจะเล่นระยะกลางได้ก็คือถือจนถึงต้นปีหน้าได้นะครับ
เอส ครับ
Commodity นะครับส่วน
ครับ
Index Living Mall เนี่ยสามารถระยะกลางสามเดือนขึ้นไปได้นะครับ
ช่วงนี้ครับ ทางแอดมินแจ้งให้ทราบนะครับ นี่คือตำรา chart pattern เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ของเดิมเนี่ย ปกเดิมเนี่ย มูลค่า ห้าร้อย บาท ปกใหม่ chart pattern นะ จากสำนักพิมพ์ Think Beyond เวอร์ชั่นล่าสุด มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านง่ายกว่าเดิมแล้วก็ เป็น Visual Guide to ด้วย คือสามารถสแกน เข้าไปดู ในเรื่องเกี่ยวกับกราฟในรูปแบบของ Visual นะครับ ได้ด้วยนะครับ ในเล่มเนี่ยเขาจะมี คิว อาร์ Code ให้สแกน นะเข้าไปดูนะรูปแบบต่างๆที่ละเอียด นะมี รายละเอียดมากขึ้นกว่าในหนังสือนะครับนี่คือ Chart Pattern ผลงานใหม่ล่าสุดเป็นเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับซึ่งบรรจุอยู่ในโปรล่าสุด สำหรับท่านที่สนใจอยากจะย้อนเข้าไปชม Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตรตอนนี้มีสมัครหนึ่ง ในราคาพิเศษก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้แหละครับ Chart Pattern มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับมอบให้ด้วยนะครับถ้าสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ครับ หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี ไม่ว่าท่านจะสนใจ Money Plus ออนไลน์ย้อนหลังทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตรเสื้อ Money Shirt หรือหนังสือ และโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปรสิบหกครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค สามเล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะ นะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ฉบับปรับปรุงใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็ม สาม เล่ม สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond สาม ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ